คือหนูว่าเป็นคนพูดเร็ว พูดไว ปากเร็ว ปากไว อันนี้มันคือข้อเสีย เราติดขี้เมาขี้นินทา แล้วบางทีเราไปเล่าเล่าเล่าหรือโดยที่เราไม่ได้คิดน้อยอ่ะ มันก็ทำให้เขาทะเลาะกัน ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบกูแม่งเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ แล้วเราเข้าใจว่า เอ้ย เราเป็นอย่างนี้เขาคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเออแต่จริงๆอ่ะ
อืม อืมอืม
มันไป hurt เขาก็มี
เราต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้คนสนใจดาราน้อยลง
เข้าใจ ถูกต้อง
แล้วคนสนใจ influ เยอะขึ้นมุมมองจากโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเนาะคิดว่าวงการมันจะ
เยอะขึ้น อืมอืม
shift ไปยังไง
หนูเคยคิดว่าหนูจะทำรายการแบบเจ็ดวิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูมีความรู้สึกว่ามันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆ
อืม
ถ้าในอนาคตนะคะนอตตาดามูดนะคะ นี่ค่ะวูดดี้กับฝนนะคะ ดูดวงค่ะ ดิฉันฟันธงค่ะ มาแน่ค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา ทุกคนจะได้รับรู้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับ กดสิ กดนะ กดยังอ่ะ กดหน่อย please กดนะครับ เมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับ แต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ด และนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท บี ไวต้า ทำไมถึงตัดสินใจสมัครงานมาที่ Woody World
พี่วูดดี้เขาจะปะถ้ามันถ้าพูดให้มันแบบไอ้นี้นะก็คือความเติบโตอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้พี่วูดดี้พอหนูเรียนจบแล้วหนูได้ทำงานที่ชนวีชนวีอ่ะหนูมีความรู้สึกว่าหนูได้
อืม
skill เรื่องเพลงละ
เออ
หนูได้ skill แบบ
เออเก็บตามเรื่องเรื่องเพลง
เออหนูเก็บหนูเก็บละอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บพอมาหนูทำเอ่อที่แกรมมี่อะไรเงี้ยหนูก็ได้
อืม
skill แบบว่ารายการท่องเที่ยวเออแล้วหนูก็มีความรู้สึกว่าหนูยังไม่มี
เออ
skill เรื่องแบบรายการ talk เลยอ่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็คือเกิดมาคุยก็คือ โอ้โหใช่ปะ มันก็คือต้องเท่านั้นป่ะแบบมันก็คือแบบเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่หนูก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยมี
<laughs> เออ เออ
skill นี้เลยอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าการทำงานแบบเป็นรายการ
อืม
talk รายการอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหนูไม่มีอะไรเงี้ย
ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการทำทอล์ก
หนูว่าจะบอกให้นะหนูไปพูดแบบทุกรายการเลยนะหนูบอกว่าพี่วูดดี้อ่ะเขาไม่ได้เป็นคนมาสอนนะหนูว่าโชคดีที่หนูว่าได้ทำงานกับคนเก่งหมดเลยเว้ยคือหนูว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้แม่งโคตรโชคดีเลยอ่ะแบบ
อืม
โอกาสกับจังหวะแล้วมันก็แบบมันถูกเหมือนแบบเออมันดีจังเลยได้ไปทำอยู่กับคนเก่งๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้มาสอนอะไรเรารวมทั้งพี่แปมก็ไม่เคยสอนอะไรหนูเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบเรื่องที่เราอาจจะต้องสังเกตเองอะไรเงี้ยมันมีอยู่วันนึงมั้งหนูรู้สึกว่าพี่วูดดี้ก็ไม่ได้สอนอะไรหรอกแต่ก็เรียกมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรียกกูด่าวะ
อืม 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 อืม
<laughs> เรียกไปด่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่วูดดี้ก็เรียกมาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยฝนแบบหัวใจของการทำอ่ะก็คืออยู่ต้องฮุกเลยอยู่ต้องแบบเอาแบบ key ของเขามาเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องอารัมพบทเอิงเอยลำลีลำไลอะไรแบบเนี้ย
อืม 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 เออ
แล้วเราอ่ะหนูแบบเจ๋งว่ะ แบบมันทำให้เราปลดล็อกแบบในหัวหนูนะหนูว่ามีความรู้สึกว่าอันนี้คือปลดล็อกกูอะไรเงี้ยแบบอ๋อมันไม่ต้องมาน้ำไม่ต้องมึงเนื้อค่ะ
เออ อ่า อ่า
เอาเนื้อ
เออ
อันนั้นอะคือมันไม่ได้สอนนะพี่แต่มีมีความรู้สึกว่าหนูว่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออดีจังแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนูได้
อืม
skill จากทำ talk กับพี่วูดดี้ก็คือพอเราคุยกับคนเยอะอะมันก็จะไม่ได้ไปจัดใครอะไรเลยอะ
อืม
เออเพราะแบบ
อืม
นึกออกใช่ป่ะแบบมันมันมันเหมือนแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้เราต้องพูดเป็นแบบนี้เราต้องแบบมุมนี้ของเขาอันนี้คือขายมุมนี้ของเขาอันนี้คือขายมุมนี้ของอะไรอย่างเงี้ยคือหนูอ่ะไม่ไม่ไม่ได้เก่งนะแต่หนูว่ามีความรู้สึกว่าอ๋อ
อืมอืมอืม เออ เออ เออเออ เออ พี่ก่อนหน้านี้ที่ทำงานพี่รู้สึกว่าพี่มาจากมุมที่พอพี่
ค่ะ
judge แขกพี่ว่ารายการมันออกมาแล้วมันเพี้ยน หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเราเอาตัวเองเข้าไปตัดสิน
เออเออ ใช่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 
และคำถามมันเพี้ยนแต่พอเรามองเป็นผ้าขาวอะแล้วเราก็เอาเขาแบบที่เขาเป็นแล้วเราก็ดึงแต่สิ่งที่เขา
อ่า ใช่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 
ชอบเขาเป็นแล้วก็โฟกัสแค่นั้นปุ๊บพี่ว่ามันมันเดินหน้าได้
อืม เออหนู
ใช่ไหม
หนูว่าเก็บอันนี้มาเลยพอเราทำหลายรายการคนสัมภาษณ์อะ
อืม
แล้วหนูต้องเจอเขาสมมตินะอ่ะสมมติตัวพี่วูดดี้เองอะ
อ่า อ่า
พี่วูดดี้ต้องไปสัมภาษณ์สิบห้ารายการ
เออ
แล้วในหนึ่งในสิบนั้นอะมีหนูแม่งทำไปแปด
เออ
มันทำให้หนูไม่มีความรู้สึกว่า กูก็จะไม่คุยกับวูดดี้เรื่องเดิมแปดครั้งในแปดรายการนี้
อืม
สำหรับหนูนะหนูไม่รู้คนอื่นเขาทำงานไงนะเพราะฉะนั้นคือหนูก็เลยจะ
อืม
lead เรื่องคอนเทนต์ของหนูจะเป็นหลักเช่นสมมติพี่วูดดี้มาออกรายการหนูที่เป็นรายการถามแรงๆ
อืม
แบบโอ๊ยมันมันแซ่บๆอะไรเงี้ยหนูก็จะโฟกัสแค่พี่วูดดี้เรื่องนี้แล้วพี่วูดดี้ไม่ต้องไปเล่าเรื่องอื่น
อืม อืม อืม
เออหนูก็จะเอาแค่แบบ angle ของคนมันก็คงมีแบบหลายแบบอะเนาะเออแบบเรื่องความรักเรื่อง
อืม อืม
เซ็กเรื่องใดๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือมันก็เอามาทำมาใช้กับหนูได้อะไรเงี้ยเออ
อืม อืม พี่คุยกับพี่ป๋อมแปมตอนนั้นเพราะว่าป๋อมก็เคยเป็นนายเก่าเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วพี่ก็เคยแล้วก็คุยกันสนุกมากเวลาพี่กับแปมเจอกันเนี่ยเราก็จะเมาเรื่องฝน
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะบอกว่าอีนี่นี่มัน
<laughs>
มันมั่วเนาะพี่แปมมัน
เออ
มันก็แถไปเรื่อยๆแล้วของมัน
เออเออเออมันตอแหลเนาะ
แต่แต่คิดว่าอีกสิบปีแล้วพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้จะเรียนรู้อะไรเยอะมากและจะสามารถแบบเข้าใจแล้วไอ้ที่เราด่ามันทุกวันเนี่ยมันคืออะไรแต่เดี๋ยวนี้วันนี้มันยังไม่เก็ตหรอก
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันยังอายุมันยังไม่ถึงวันนั้นที่
ใช่ใช่ใช่
ชั่วโมงบินมันต้องสะสมสะสม
ใช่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 
แล้วพี่ก็ภูมิใจในตัวฝนมากนะวันนี้ที่แบบมันเอาอยู่อ่ะใช่ป่ะแล้วฝนก็เอาตัวเองเข้าไปเป็นสิ่งสิ่งนั้นด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝนไม่ได้เอาสไตล์นู้นสไตล์นี้ของพวกเราไปใส่แต่ฝนเกลาตัวเองจนกลายเป็น
ใช่ใช่ ใช่ กระดาษทรายค่ะพวกพี่คือกระดาษทรายค่ะ
โปรดิว โปรดิวเซอร์แถวหน้าของวันนี้แล้วจนทุกคนก็อยากร่วมงานด้วยเพราะว่า
อุ้ยหนุ่ม ค่ะ
ถามดาราโรงงานทุกคนโอ้อยากให้ฝน produce ถ้าฝนมาทำรายการรายการมันต้องดังแน่นอนพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเป็นความภาคภูมิใจที่คนคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับเราที่วันนั้นยังแบบงงๆกับชีวิตอยู่เลยเนาะ
อ่าเข้าใจ อุ้ย อันนี้มัน ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เออเออใช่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 
ว่าแบบเธอมาได้ถึงวันนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ระหว่างเส้นทางฝนที่ที่โตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย
ฮ่า ฮ่า
พี่ก็มั่นใจว่าก็ต้องเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมากมาย
ฮ่าฮ่า
เรื่องที่ทุกข์ที่สุดในชีวิต
ทุกข์ของหนูอะหนุ่ม
ทุกที่ทุกที่มันทุกอาจจะไม่ต้อง เอาเป็นว่าพูดถึงคำว่าทุกข์
ดี ค่ะ
นึกถึงอะไร
คือสำหรับหนูอ่ะหนูจะหนูเพิ่งมามีความรู้สึกว่าทุกข์อ่ะก็คือมันก็ไม่ได้ทุกข์มากอ่ะเพราะหนูเป็นเป็นคนแบบเป็นคน turn เร็วมากเลยอ่ะแบบเหมือนแบบอันเนี้ยมองไม่ได้เป็นมองว่าทุกข์แต่มองว่าเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงเป็นเรื่องที่ต้องเฮ้ยเราคิดว่าเราอ่ะบัวพ้นน้ำแล้วแต่บางทีแบบพี่วู้ดดี้อย่าลืมนะว่าหนูอ่ะพอหนูมาเป็นฟรีแลนซ์หนูไม่มีหัวหน้า
อืม
พอหนูไม่มีหัวหน้า หนูก็จะมีอีโก้บางอย่าง ที่มันไม่มีใครมาด่าหนูได้ถูกป่ะที่มันไม่มีใครมาครอบหนูได้ถูกป่ะที่มันไม่มีใครมาเดินมาแบบมึงแม่งทำแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่มีไงหนูใช้ชีวิตแบบที่หนูเป็นตัวของหนูถูกป่ะเพราะหนูไม่หนูไม่ได้สังกัดใครอะไรเงี้ยหนูก็ทำของหนูไปหนูก็ทำงานกับคนนู้นคนนี้ไปอะไรเงี้ยจนมาวันหนึ่งที่แบบเนี่ยจริงๆมันก็เพิ่งมาเร็วๆนี้เองแหละอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยมึงมันมาคุยกันหน่อยอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นเพื่อนร่วมงานเราอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบเออหรอกูโดนด่าแน่เลยอะไรเงี้ยจะต้องทำอะไรไม่ถูกแน่เลยอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เรียกไปด่าแต่เขาเรียกไปปรับเหมือนปรับความเข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนแบบความคำพูดคำจาของเรา มัน มันโหมันสุดๆอะพี่วู้ดดี้เข้าใจปะคือหนูว่าเป็นคนพูดเร็วพูดไวปากเร็วปากไวอันนี้มันคือข้อเสียมันคือข้อเสียที่หนูรู้อยู่แล้วว่าเรามีสัญญาณนี้สัญญาณของความแบบกระแทกกระทันสัญญาณของความแบบว่าเหมือนแบบเอ่อบางทีเราเจอคน ที่เราเพิ่งอาจจะเจออะไรเงี้ยแล้วเราเข้าใจว่าเอ้ยเราเป็นอย่างนี้เขาคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่จริงๆอ่ะมันไป hurt เขาก็มีหรือเราติดขี้เมา เราติดขี้เมาขี้นินทาขี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราไปเล่าเล่าเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยคิดน้อยอ่ะเออมันก็ทำให้เขาทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบกูแม่งเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ เออแต่ว่าหนูอ่ะไม่ได้ทุกข์แต่หนูทุกข์เพราะว่าทำไมมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นคนแบบนี้แล้วมึงทำเนี่ยเนี่ยโชคดีแล้วเนี่ยที่มันมีเพื่อนเนี่ยที่มีเพื่อนเนี่ยเคยบอกมึงเนี่ยอ๋อไอ้ฉันน่ะคิดว่าฉันน่ะลอยบัวพ้นน้ำอ๋อป่ะค่ะอีกยี่สิบเมตรค่ะ
เพื่อนเคยเตือนไหม
เพื่อนแบบหนูโชคดีไงที่เพื่อนเตือน
เตือนว่า
เตือนว่าระวังเรื่องนี้คำพูดแบบนี้เราไปทำให้คนเขาเฮิร์ตซึ่งมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าโอเค ฉันจะไม่เป็นแบบนี้ฉันจะเป็นคนที่ระวังต่อไปนี้ฉันจะ ฉันจะระวังคำพูดแล้วคือถ้าเกิดสมมติว่าคำพูดไหนที่ฉันเคยจะไปแบบทำผิดกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างสมมติดาราที่เราร่วมงานด้วยแล้วเขา feedback มาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรา
หนูก็ตัวยกหูเลย
คุยเลย
คุยเลยเธอฉันขอโทษนะเธอเธอเธอโอเคหรือเปล่าแบบฉันไม่ได้ตั้งใจนะเธอแบบยังไงอะไรเงี้ยเธอแบบโอเคหรือเปล่าเออฉันน่ะเป็นคนแบบปากไม่ดีเนาะอะไรเงี้ยเออแต่ฉันแบบยกหูเลยหนูจะชอบให้มันจบจบไปอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังติดใจกับเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วยังไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันเวียนมาเจอกันอะไรเงี้ยก็ก็บอกเลยแบบเธอ
อืม
ฉันแบบไม่เลิศ
อืม
เงี้ยแต่บางคนก็เออไม่ได้คิดอะไร
เออเออ
<laughs> ไม่ได้คิดอะไร
สิ่งที่เราจะได้ยินบ่อยมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือว่าคนที่เคยทำรายการหรือว่าคนที่
ค่ะ ค่ะ
เคย อยู่ในโลกของสิ่งที่ไม่ใช่ดิจิทัล
ค่ะ
มันลำบากมากเลยที่จะ transform มาอยู่ในออนไลน์
อืม เข้าใจ
และโดยเฉพาะคนที่ transform อยู่ในออนไลน์ในยุคแรกๆ
อืม
แบบพวกเราเนี่ย
อืม
อาจจะเดินหน้าลำบากมากขึ้น เพราะมันจะมีคน
อืมอืม
real ยิ่งกว่า และมันจะมีคนที่ real ยิ่งกว่า real ยิ่งกว่า real คือฝนคิดว่าฝน
ใช่ใช่
real แล้วสมมตินะ
มันมีเลียวกว่า
มันไม่ real กว่า เข้าใจพี่พูดไหมเออดังนั้นพี่ก็จะถามต่อว่า
ใช่ใช่
แล้วสำหรับดาราบางคนที่เราต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้คนสนใจดาราน้อยลง
อืม เข้าใจถูกต้อง
แล้วคนสนใจ influ เยอะขึ้น
เยอะขึ้นถูก
มันเหมือนกับฝนที่เราเคยอยู่กันเมื่อสิบปีที่แล้วกับวันนี้มันคนละโลกแล้วเออ่ที่ที่พี่ก็ถามฝนว่ามุมมองจากโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช อืมอืมอืม
คิดว่าวงการมันจะ shift ไปยังไง จากการที่คนก็ไม่ดูทีวีหรือ
อืม อืม
even รายการที่ดูเป็นรายการรายการออนไลน์ คนก็เริ่มดูน้อยลง
อืม
แล้วคนมาดูshort
ใช่ใช่
clip
ใช่
มากขึ้น พี่ก็เลยถามฝนว่าฝนคิดว่าหลังจากนี้ไปอ่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่
ใช่
น่าจับตามองมาก
คือสำหรับหนูนะหนูมีความรู้สึกว่าคนอ่ะ
อืม
มันเหมือนมันพัฒนาแบบให้สั้นลงสั้นลงอ่ะมันก็น่าแปลกใจนะพี่วูดดี้คือใน TikTok เราหนูหนูยังไงหนูก็ยังมีความรู้สึกว่าอันนี้แม่งคือโลกในอนาคตแน่ๆมาแน่ๆแน่นอนเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบสำหรับหนูนะหนูไม่รู้ว่าคนอื่นจะยังไงนะเพราะหนึ่งคือมันหนีไม่พ้นว่าตอนนี้ทุกคนอะ
เออ เออ
แม้กระทั่งรายการต่อให้อันเนี้ยตัดคลิปลงสิบห้าวิลง TikTok คนมันไม่มีทางมานั่งดูคลิปอันเนี้ยมาเฝ้ารอดูพี่วูดดี้อยู่ใน YouTube แน่นอน
อืม ถูก
คือคนอ่ะมันจะต้องดูเห็นหนูสั้นๆก่อนแล้ว
เออ
แล้วค่อยไปตามดูรายการใหญ่เนี่ยมันก็เป็นแบบมันก็คือคำตอบอยู่แล้วว่าแบบซื้อของเดี๋ยวนี้ก็ติดตะกงตะกร้าอะไรกันได้แบบ
เออ เออถูกต้อง ถูกต้อง
พี่วูดดี้เราก็เห็นมาหมดแล้วว่าไอออนไลน์ที่เขาบอกว่าใน Facebook เดี๋ยวอีนั่นมาไลฟ์อีนี่มาไลฟ์มันไม่มีอีกต่อไปแล้วอะ
พี่กำลังจะบอกฝนว่า long form มันจะ shorter และ even long form แบบ สิบ นาที คนก็อาจจะไม่อยากดูแล้ว
ใช่ถูกต้อง
อาจจะแค่ สามสิบ วิแล้วก็จบแล้วก็ฉันไปดูอย่างอื่น
ถูก ใช่ใช่
ฉันอาจจะดูรายการ เอฟ เอ็ม แค่ประโยคเดียวของฝน
ใช่ถูกใช่
แล้วฉันก็ฉันก็ไปแล้วพี่ก็เลยถามว่าแล้วในแง่ของการทำรายการ
ใช่ อืมมันจะเป็นยังไงต่อ
มันจะเป็นยังไงต่อ หรือว่าอนาคตมันจะไม่มีคำว่ารายการแต่มีแต่คลิป
ถูกต้องหนูคิดเหมือนนั้นหนูคิดแบบนั้นเหมือนกันหนูเคยคิดว่าหนูจะทำรายการแบบเจ็ดวิอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อืม
จริง
เมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วนะ พี่บอกเพื่อนพี่บอกว่าพี่จะทำ talk หนึ่งนาที และเพื่อนพี่เนี่ยบอกว่าบอกว่ามึงบ้า
หนู
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามึงต้องทำอย่างน้อยสิบนาทีหนึ่งนาทีไม่มีใครดูพี่บอกว่าแต่กูเชื่อว่าสามสิบคนก็ดู
ไม่บ้าค่ะ ใช่
เชื่อไหมฝนแล้ว
พี่วูดดี้เอาเอาอัลกอริทึมเราเองมาค่ะวันนี้วันนี้วันนี้จบไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่า ถูก
แล้วทำไมอ่ะเรารายรายการจะหนึ่งนาทีไม่ได้อ่ะ
ถูก อืม อืมอืมอืม
เขาก็ดูรู้เรื่องหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้สามสิบวิทุกคน
อืมอืม
clear cut หมดแล้วหัวกลางท้ายสรุปหนุ่มเชื่อว่ามัน
เออ คือคือคืออันนี้ที่วูดดี้กับฝนคุยกันเนี่ยอยากจะแชร์โดยเฉพาะสำหรับคนในวงการ
แน่นอน
เพราะว่าความเป็นจริงที่เราเห็นว่าจากเดิม
อืม
long form หนังสองชั่วโมง
อืม
ตอนนี้มันก็ไม่มีใคร คือมันชาติหนึ่งอะที่หนึ่งอะที่จะมีตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
เออ เออเออเออ
อ่าแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีวีมันก็ไม่ได้ดู real time
ใช่ใช่
และถามว่าดูแบบเต็มๆมันก็ไม่ดูรายการก็ยาวก็ไม่ดู
อืม อืม
รายการสั้นออนไลน์ก็เริ่มดูน้อยลงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นไอ้คลิปสั้นๆเนี่ยมันน่าสนใจมากตรงที่ว่า
อืม ใช่
ใครที่ move เร็วกว่า
ใช่
อย่าคิดว่าที่วูดดี้กับฝนพูดว่ารายการ talk ห้าวิเนี่ยประสาทเหรอ
ไม่ประสาทหนูคิดเหมือนเห็นไหมล่ะมันก็ต้องเป็นคนประสาทเหมือนกันนั่นแหละหนูเพราะหนูก็เชื่อว่าแบบเพราะมันคือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าแบบโห
ใช่ไหม เออ
แม่งสิบห้านาทีเลยเหรอนานจัง
เออ
นึกออกใช่ป่ะคือถ้ามันไม่ได้ครีมมี่แบบโห
เออ อืม
แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรายังแบบ
พี่แอบรู้สึกว่าทางออกเป็นที่เป็นไปได้ที่จะอยู่รอดอาจจะ
อืม
many channel
ใช่
ฝนรู้สึกกันไหม
คิดเหมือนกันเพราะว่าแบบเหมือนแบบต่อไปหนูหนูว่ามันจะสนุกกว่านี้เยอะมากเลยอะหนูว่ามันจะมันจะสนุกแบบมันจะมีอะไรมาให้เราเห็นแบบ
อืม อืม ใช่ พี่เห็นภาพอย่างนี้นะแบบฝนอีทอาจจะอันนึงเนาะเออฝนเซ็กส์อาจจะอันนึง
เออ เออ
ไม่ไม่เราไม่รู้ไงใช่ไหมเพราะว่ามัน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 มีรายละเอียดชีวิตคนเรามันน่าสนใจ
เราไม่รู้ไง เราไม่รู้ใช่ จริง
ในหลายด้านมาก
จริง
ถูกไหมเพราะถ้าสมัยก่อนยุคก่อนนี่คือมิติเดียวภาพกว้าง
จริง ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแบบ
ถูก
แยกออกมานิดนึง
ใช่
ตลกก็รายการนี้แต่ของฝนเนี่ยเรามีหลายตัวไงูใช่ไหมล่ะ
ใช่ ถ ก ถูกหนูคุยกับพี่วูดดี้หนูก็คุยกับพี่วูดดี้ได้ประมาณหมื่นมิติค่ะ
เออเออ
ถูกปะล่ะก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นได้มันก็เป็นเรื่องในอนาคตซึ่งหนูมีความรู้สึกว่ามันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆอืม
เออ อืม ก็อยากจะบอกทุกคนที่อยากจะทำหรือว่าทำอยู่ในวงการ <laughs> แล้วเราขอฟันธงวู้ดดี้กับฝนว่า
<laughs>
มันคงจะเป็นแบบนี้
อุ้ยถ้าในอนาคตนะคะนอตตาดามูดนะคะนี่ค่ะวูดดี้กับฝนนะคะดูดวงค่ะดิฉันฟันธงค่ะมาแน่ค่ะ
ไม่เกินห้าวิแน่นอนต่อหนึ่งคลิปอาจจะสามวิด้วยซ้ำไป
<laughs> เร็วไปค่ะ เร็วไปค่ะ
โอเค รู้สึกยังไงกับปรากฏการณ์ OnlyFans
OnlyFans เหรอคะ
อืม
สำหรับหนูอะหนูมีความรู้สึกว่าเอ่อ OnlyFans แบบไหนอะมีพี่วูดดี้ไปทำเหรอ มีปะ
พี่เคยคิดว่าจะทำ
ก็สอง
แต่พอพี่พี่พี่รู้สึกพอดูปุ๊บพี่ subscribe อย่างเดียวดีกว่า เพราะว่าติดตามเป็นผู้ดู เคยคิดจะเป็นผู้กำกับด้วยนะ
เลยเหรอ
จริง เพราะว่า อันนี้เราต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมา
เออ
พี่ว่าเรื่องของหนังโป๊เนี่ย
เออ
ทุกคนเคยดู
มันเป็นเรื่องปกติ
อ่ะและแต่แต่พี่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปคนจะตัดสินอะไรเราหรืออะไรยังไงแต่พี่รู้สึกว่าเราก็เคยเห็นแล้วเราก็เป็นนักเล่าเรื่อง
อ่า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  เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็มีแฟนตาซีบางอย่าง
ที่อยากจะจอย
ถ้าเราเป็นผู้กำกับเรารู้สึกว่ามันมีหลายซีนที่มันเกิดขึ้นในหัวเราอะ
เออเออ
ที่เราอยากจะทำออกมาแต่เราก็เลยคิดไปคิดมาเฮ้ยจะทำหนังให้มันโปรโมทให้คนมีกามอารมณ์เยอะมันรู้สึกผิดนะเว้ยแต่มันก็ต้องยอมรับว่าอีกด้านหนึ่งอะมันเป็นศิลปะ
เออเออ เออ เออเออเออ มันก็มีใช่ใช่ใช่
ถูกไหมแล้วแล้วแล้วพอกลายเป็นว่าพี่มีเพื่อนที่เล่าเพราะว่าพี่มีเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจ
เออ
อายุยี่สิบกว่าชาวต่างชาติที่เป็นคู่รัก
เออ อืม
เขาลาออกจากงานแล้วไปทำ OnlyFans
รอด
ฝน
รอด
พี่คือพี่ถามเขาบอกว่าทำไมยูถึงกล้าเขาไม่สนใจ
รอด
เขารู้สึกว่านี่มันคือชีวิตเขา และเขากับแฟนเขาก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน
เลิศ ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าคนจะดูเขากับแฟนเขาและจ่ายตังค์ก็ก็ก็
ก็จ่ายตังค์จบ
fine แล้วพี่บอกแต่มันจะแบบเป็นภาพออนไลน์ไปตลอดชีวิตเลยนะเขาบอกว่าเขาว่าแล้วไง
แล้วไงอ่ะ
แต่พี่เริ่มเห็นเด็กมีทัศนคติแบบนี้ว่า
ใช่
แต่เวลาในเวลาเดียวกันก็มีผู้ใหญ่ แน่นอนไม่เห็นด้วยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ย
คือมันบริบทเนี้ยมันต้องอยู่ที่ว่าอยู่ประเทศไหน
อ่ะพี่ก็เลยถามอยู่ว่าในฐานะเป็นโปรดิวเซอร์ไทยคนหนึ่ง
ใช่
ปรากฏการณ์เนี้ยคิดว่ามันจะยังไงต่อ
จริงๆแล้วมันก็ถ้ามองเป็นว่าอาชีพอาชีพหนึ่งหรือว่ามองเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์แบบปกติอะไรเงี้ยสำหรับหนูอ่ะหนูก็มีความรู้สึกว่าทุกคนมันมีสิทธิ์ที่อยากจะทำอะไรก็ได้เพราะนี่มันคือเรือนร่างของเขา
อืม เออ
มันก็ต้อง develop ไปอะเนาะเพราะสังคมไทยมันไม่ได้มีแค่คนที่มี mindset แบบหนูที่แบบโอเคหนู
อืม
fine กับทุกอย่างแบบว่าเหมือนแบบมันเป็นเรื่องปกติแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบเออถ้าทำไม่ได้ทำผิดกฎหมายถ้าไม่ได้ทำแบบให้เดือดใครเดือดร้อนแล้วก็ตัวเองก็มีอาชีพที่มันรู้สึกว่าโอ้มันก็ happy ดีเลี้ยงชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้มันก็โอเคอะไรเงี้ย
อืม อืม พี่ขอเข้าเรื่องนี้แล้วกัน
อืม
ความใช้คำว่า หยาบ
อืม
หยาบเนี่ยแล้วแต่ว่าจะตีความหมายของมันเนาะแต่ว่าฝนถูก
ใช่
associate
ค่ะ
เชื่อมโยงกับคำนี้
ค่ะ
เจอกับ feedback แบบไหนบ้าง
หลายอย่างเลย
ก้าวผ่านมันมายังไงบ้าง แล้วมองเห็นทำไมถึงกล้า
อืม อืม
ที่จะอยู่ในโลกนั้นแล้วก็พร้อม
อืม
หรือเคยเจอ feedback กลับมาแล้วต้องมานั่งทบทวนตัวเองไหม หรือจะบอกอะไรกับคนอื่นดีกว่า ที่เขารู้สึกว่ามึงหยาบอะ
ค่ะ หนูจะพูดเสมอว่าหนูกับเพื่อนหนูหรือว่ากับสิ่งที่สังคมที่หนูอยู่อะไรเงี้ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นแบบกับโอ๊ตนี่หรืออะไรใดๆทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำงานด้วยกันมาอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นเราเป็นคนแบบนี้เราเป็นคนพูดจาแบบนี้แต่เราก็รู้ว่าเราจะพูดแบบเนี้ยโอเคมันอาจจะแบบกับเพื่อนเรากับคนที่เราสนิทอะไรเงี้ยซึ่งเด็กๆสมัยเนี้ยพี่วู้ดดี้เข้าใจป่ะแบบมันมีแบบบางประเภทที่เอาหยาบไว้ก่อนเลยนำโดยที่มันไม่ได้มีที่มาที่ไปแบบนี่มันจงใจหยาบหรือแบบหยาบเพราะเป็น
อืม
nature แต่ของเราอ่ะมันหยาบแบบในที่นี้คือหนูก็ไม่ได้ไปพูดกับผู้ใหญ่แบบ
อืม
ที่หนูไม่สนิทนะมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยคือแบบมันก็อยู่ที่ว่าเราคุยกับใครเราทำงานกับใครอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนแบบนี้เออแล้วมันจะให้หนูมาแก้แบบเฮ้ยพูดให้มันดีขึ้นสิพูดให้มันเพราะขึ้นสิพูดให้มันมันเบาๆได้ไหมพูดให้มันไม่กระโชกโฮกฮากได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็คงทำไม่ได้อ่ะแบบเพราะมันเป็น
อืม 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 อืม
nature หนูอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นบุคลิกของหนูอะไรเงี้ยแค่หนูมีความรู้สึกหนูยังมีกาลเทศะอยู่นะ
อืม
ตอนนี้ก็พยายามจะมีสติด้วยอะไรเงี้ย
อืม ความรักของฝนเพราะว่าพี่จำได้ตอนนั้นฝนชอบฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
หนูแต่งงานมาเก้าปีแล้วค่ะ
นี่ อ่า เป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ happy เพราะหนูมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว base พลัง power ชีวิตทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือต้องออกมาจากบ้านค่ะจริง
คิดว่าบ้านสำคัญ
ที่สุด
คิดว่า relationship ส่วนตัว
ที่สุด
ถ้ามันโอเคที่เหลือโอเค
โอ้โหมันอ๋อ
แต่ถ้า relationship ส่วนตัวไม่โอเค
คุณจะไม่มีแรงจะไปทำ
อืม
อะไรเลยค่ะ
พี่เชื่อ
หนูเชื่อสุดๆไปเลยใจขาดดิ้นเลย
เออ พี่ยังบอกพี่ยังพี่ยังคิดเลยนะว่าทุกครั้งที่พี่สมมติทะเลาะกับแฟนอะ
อืม
เรื่องอะไรบางอย่างมันดึงไปที่ทำงานแล้วมันทำให้เราหมดพลังใดๆทั้งสิ้นแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบอะไรวะ
จริง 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 อืม
แล้วมันหงุดหงิดแต่ถ้าเกิดเราเรามีแฟนที่คุยกันรู้เรื่องเนาะ
เออ
เออก็ได้ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับแฟน
รอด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 
คุยกันยังไง อยู่กันยังไง
รอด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 แบบหนูแบบหนูบอกเลยว่าเลิศสุดๆไปเลยเพราะว่าสมมุติเราเจอคนนึงแล้วอะแล้วมันโคตรเพราะคนแม่เข้าใจเราทุกมิติเลยไม่ว่าเราจะกินเหล้ากลับบ้านช้าต้อรถต้อแหลเลวซามต่ำช้าข้างนอกยังไงแต่มาถึงไม่เป็นไรฉันรักเธอเธอสวยสุดๆไปเลย
อืม
จบ
อืม
เข้าใจสุดๆแบบ อะไรก็ได้ พอแล้วป่ะ <laughs> มันพี่พี่จะไปต้องการอะไรอีกอะ
อืม อืม
เออหนูก็เลยแบบมันก็เลยทำให้แบบพอมันวางใจเรื่องนี้ไปอะเรามีแรงไปทำอย่างอื่นอีกล้านอย่างอะทุกวันนี้หนูยังบอกเลยว่าแบบหนูยังบอกกับทุกคนว่าทุกคนถามว่ามึงนอนมั้งป่ะแล้วบอกนอนค่ะนอนเยอะด้วยค่ะ
อืม
เออแล้วก็ใช้ชีวิตแบบโคตรพ่อโคตรแม่เข้มข้นเลยค่ะเพราะว่าไม่อยากจะพลาดสักวินาทีนึงในการแบบ
อืม
มีความสนุกเลยในชีวิต <laughs> จริงๆหนูแบบไม่อยากจะพลาดสักวินาทีเดียวเลยอ่ะสำหรับการแบบใช้ชีวิตอ่ะ
การจากลา
การจากลา
ที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ความตาย
ค่ะ
ถ้าตายวันนี้หรือตายพรุ่งนี้คิดว่าคิดว่าไม่เสียดาย
ค่ะ ไม่เสียดายเลย หนูกูหนูคุยกับเพื่อนกับหนูคุยกับอีนิวเพื่อนหนู
เออ
ทุกวันถ้าวันเนี้ยมอไซค์เกลปึ๊กเป็นไง ก็เชิดปะ
เออ
ก็เชิดปะก็แบบมันก็มันคือ complete หมดแล้วป่ะมันคือ complete ในที่นี้หมายถึงว่าเรามีสติทุกๆวันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้มีทุกข์อะไรเลย
อืม คิดว่าตอนนี้ถ้าถ้าเกิดฝนตายคนจะพูดว่า
โอ้ยหนูเคยคิดนะพี่วู้ดดี้พวงอุ้ยแบบพวงหลีดกูจะเต็มศาลาวะวะ นึกออกปะ
เออเออ
ดาราใครจะมามั่งวะแม่กูจะเขินปะเนี่ยแบบแล้วเขาจะสวดกูกี่วันวะ
เออ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าน่าจะมีพวงหรีดเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช
แล้วเนี่ยห่นูกำลังคิดอยู่แบบเพื่อนกูจะแบบวิดารามาเต็มศาลาแถวบ้านจะตื่นเต้นปะเนี่ย
เออ ฝนในเมื่อฝนมีความสุขกับปัจจุบันที่สุดพี่จะไม่ได้ถามแล้วกันว่าอนาคตวางแผนยังไงเพราะพี่คิดว่าคุณคง
อ่า อ่า
อยู่กับปัจจุบัน
อืม
แล้วก็อะไรมาก็จัดเต็มกับชีวิต
ใช่ใช่ใช่
สำหรับคนที่ดูที่เขาหมดหวังทั้งสิ้นใดๆชีวิตที่มันตรงข้ามกับคุณเลย
อืมอ่า อ่าอ่า
มีอะไรอยากจะแชร์ให้กับเขาบ้าง
คือสำหรับหนูนะ หยุดดูโซเชียลค่ะ
อืม
สำหรับหนูนะหยุดดูโซเชียลเพราะหนูอะคือจะบอกกับทุกคนเสมอว่าเมือง หนูอะเคยนั่งแก๊ปนะพี่วูดดี้แล้วหนูอะเขาก็มาแบบมาไม่ถูกอะ หนูบอกว่าอะไรป่ะพี่ฟังหนูนะ พี่อ่ะเนี่ยออกรถมาเนี่ยสิ่งที่พี่อ่ะพี่ไม่ต้องมาเป็นรวยเป็นอะไรเลยพี่ดูอ่านแมปให้เป็นทำให้มันเก่งในมือเนี่ยของพี่เนี่ยแล้ววันเนี้ยพี่จะได้เนี่ยเดือนเนี้ยพี่จะได้ถ้าพี่อ่านเป็นน่ะพี่เลิศค่ะ
เออ เออ
มึงไม่ต้องแบบมึงไม่ต้องดูดีมึงไม่มึงเป็นคนลงแตงก็ได้แต่มึงลงแตงได้เก่งที่สุดในตลาดพระประแดงเลย
เออ เออ
คือคือหนูมีความรู้สึกว่าบางทีพอเราไปดูความสำเร็จของอีนั่นอีนี่
อืม
อยากได้สิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านโอ้ยอยากจะมีพันเราเอาอะไรมามาตมาวัดอ่ะ
อืม
เออหนูว่าจะบอกเสมอว่าแบบมึงเป็นยามก็เป็นยามให้มันลดลดไปเลยอีดอกจึ้งๆไปเลยค่ะ
อืมอืม ถูกเป็น the best
ในเวิร์
ในสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายแล้ว
เออ
ในปัจจุบันที่วูดดี้กับฝนคุยกันเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้จะมาว่าใครนะแต่เราจะแค่บอกทุกคนว่าทุกคนมีโอกาสในชีวิตหมด
อืม ถูก
ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีพลังที่จะเดินลุกขึ้นมาแล้วทำให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดมาเป็นคนนะพี่ว่ามันคือการทดสอบที่ยิ่งใหญ่
อืม นี่ค่ะ
ว่าคุณเกิดมาแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะสำฤทธิ์
เออ
ในการเป็นคุณใน best version หรือไม่
แบบไหนเออนั่นแหละถูกต้อง
ยังไงคือใช้ชีวิตสุด ในในสิ่งที่คุณเป็นหรือไม่เพราะว่าพี่พี่เชื่อนะฝนว่าทุกคนมาพร้อมกับความพิเศษ
ใช่ ใช่หนูหนูจะบอกเลยว่ามันมีเป็นภารกิจจักรวาลค่ะ
พี่ ดีใจ
ค่ะ
ที่ฝนมีความสุขในชีวิตวันนี้
ค่ะ
และพี่ก็คิดว่าสิ่งที่ฝนยังเป็นในวันนี้ที่เหมือนวันนั้นก็คือพลังมาเต็มเสมอ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะขออวยพรให้พลังมีแบบนี้เยอะๆแล้วก็คุณโชคดีเหลือเกินที่เจอคนที่ใช่จริงๆเป็นคนเชื่อเรื่องมูเตลูมั้ย
ใช่ค่ะ สุดๆหนูจะเชื่อพี่วู้ดดี้เชื่อไหมคะไม่เชื่อโอเคเห็นเวลา
อืม <laughs> ยังไม่ได้พูดเลยเลย
มองตาหนูก็รู้อยู่แล้วค่ะ
พี่ยังไม่ได้พูดเลยพี่เป็นคนไทย
เป็นเป็นคนไทยแปลว่าอิสระค่ะ
เมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับแต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ดและนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท บี ไวต้า